สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกร ประจำ เดือน มกราคม 2568 นั่นเองนะคะ เราก็จะมาดูให้ก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ อันนี้ยังอยู่ในช่วงของเดือนธันวาอยู่นะคะ ที่เราดูกันอยู่ตรงนี้ ซึ่งในวันนี้นะคะเรามาในรูปแบบของพอดแคสต์นะคะ มีแต่เสียงกับรูปภาพน่ารักน่ารักในตรงนี้ออกมานะคะ นั่นเองนะ แล้วก็เราก็จะทำแบบนี้อีกหลายๆคลิปอีกต่อๆไปนั่นเองนะคะ เพื่อเป็นการที่จะได้ไม่ล่าช้าสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในตรงนี้เนาะ เราอาจจะไม่ได้โชว์หน้าไพ่ เราอาจจะโชว์น้องน่ารักน่ารัก อาจจะเป็นรูปแมวรูปนกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ ยังไงแล้วเราก็ขออนุญาตอ่านไพ่เลยแล้วกันนะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็คือเราใช้ทั้งหมด 5 สำรับนะคะ เราก็จะมี เป็น Major Arcana นะคะ แล้วก็มีOracle ทั้งหมด 4 สำรับเนาะ ก็จะมี Kali Oracle แล้วก็ Jesus Oracle แล้วก็ Roman Angel Oracle แล้วก็โซนจิตวิญญาณ Oracle นะคะ ในตรงนี้นะ โอเคนะคะ เราคำทำนายในตรงนี้นะคะ เราก็ สำหรับแรกนะคะ เราก็มาจาก Kali Oracle นะคะ อันแรกเลยก็คือมาจาก โทมานาโมนะคะ ใบแรกนะคะ แล้วก็บาจากาลี แล้วก็ชามูลดา แล้วก็กาลีกาปิ กาปาลินะคะ แล้วก็มา หากาลีนะคะ ในตรงนี้นะ นั่นก็คือจะมีความหมายอยู่ตรงที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นเผชิญ คุณจะได้รับความยุติธรรม แล้วก็จะได้รับการครอบครอง คุ้มครอง การปกปักรักษาปกป้องในตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะ ได้ความยุติธรรมเกิดขึ้น ไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่มายั่วยุทำให้คุณนั้นโกรธ หรือเกรี้ยวกราด หรือมีความเจ้าอารมณ์โมโหอะไรต่างๆนานาในตรงนี้นะคะ เราก็ อยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกคลี่คลาย จะถูกมาลายไป บางคนบางท่านอาจจะมีความสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ โกรธอยู่ ทำไมจู่ๆเราหายเองได้ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือมาจากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ ในพลังงานในตรงนี้นะคะ อยากจะให้คุณนั้นมีจิตใจที่แน่วแน่ เราก็ มี ความมั่นคงกับทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นอะไรตรงนี้ก็ตาม นะคะ จงมีจิตใจที่มั่นคงและแน่วแน่ และยึดมั่นกั ความเป็นจริง แล้วกล้าที่จะเผชิญกับความจริงนั่นเองนะคะแล้วก็ยอมรับความจริงให้ได้ว่าสิ่งที่เราเผชิญในตรงนี้นั้นเจออะไรมา และกำลังจะเกิดอะไรเกิดขึ้นในตรงนี้นั่นเองนะคะเรายอมรับมันให้ได้ แล้วก็รักตนเอง ยึดมั่นกับตนเอง อันนี้คือจากสำรับของกาลีออราเคิลนะคะ แล้วต่อไปนะคะเราไปดูไพ่เจ็ดชุดกันนะคะ เขาบอกว่า knock and it shall be open unto you นะคะ ก็คือจงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน ก็คือเคาะแล้วก็จะเปิดให้แก่ท่าน ก็คือหมายความว่าถ้าหากคุณนั้นสงสัยอะไร ปัญหาเหล่านั้นก็จะถูกคลี่คลายไปนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็น love one another as I have loved you นะคะ รักกันนะ ดังที่เราได้รักเธอ ก็คือจงรักและสามัคคีกันเหมือนดังที่องค์พระเยซูรักคุณเช่นกันในตรงนี้นั่นเองนะคะ Whosoever shall do the will of my Father which is in heaven, the same is my brother and sister and mother ก็คือผู้ใดก็ตามที่จะปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระบิดาของเรา ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ผู้นั้นก็คือพี่น้องชายหญิงและมารดาของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Let not your heart be troubled นะคะแล้วก็ Neither นะคะอันนี้ต้องขออภัยเนาะ Let it be afraid นะคะ อย่าให้ใจของคุณวิตกและอย่ากลัวเลยนั่นเองนะคะ Whatsoever you shall ask the Father in my name, He will give it to you นะคะ ก็คือสิ่งใดที่ท่านจะทูลขอจากพระบิดาในนามของเรา พระองค์ก็จะประทานแก่ท่านนั่นเองนะคะ อันนี้คือจะประมาณอารมณ์เหมือนกับว่า ถ้าเราสงสัยอะไร ให้เรานั้นเอ่ยสงสัยและทบทวนสิ่งเหล่านั้นก็จะคลี่คลายแล้วก็จงรักตนเองแล้วก็สามัคคีกันในตรงนี้นะคะแล้วก็ เหมือนกับ ศรัทธาและเชื่อมั่นในสิ่งที่เป็น นะคะ แล้วก็ อย่าไปวิตกกังวล อย่าไปวิตกกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะคะ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะได้ New Love นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้น มีบางเคสในบางท่านอาจจะพบเจอคนใหม่หรือรักครั้งใหม่ หรือคนเก่าเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ให้กับคุณในตรงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีความคลุมเครือ อาจจะมีความลับ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ในตรงนี้ อาจจะเป็นการเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะ เพราะว่าในตรงนี้มี romantic feeling เกิดขึ้นด้วย อาจจะมีความสุข ความสมบูรณ์แบบในตรงนี้เกิดขึ้น make the effort ก็คือความสุข ความสามัคคี การที่เข้ากันได้ดีในตรงนี้เกิดขึ้น เพียงแค่คุณเปิดใจเนาะ getting to know each other ในตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้คุณบางเคสในบางท่านอาจจะเจอรักครั้งใหม่ เจอคนใหม่ที่จะเข้ามาทำให้คุณนั้นใจฟู ใจสดใสขึ้นในตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้นะคะ โซลจิตวิญญาณก็จะมาบอกคุณว่าจงเปิดใจนะ awakening นะคะ จงตื่นรู้นะคะ จงตื่นรู้ แล้วก็ variant นะคะ ความแปรปรวนเนาะ variant <coughs> ความแปรปรวน แล้วก็มี knowledge นะคะ สิ่งรอบกาย grounding เดินออกมา แล้วก็ ask your soul นะ ในวันนี้เราทำคลิปออกมา เราเจอ ask your soul มาหลายคลิปมากนะคะ ในตรงนี้เนาะ ask your soul ก็คือประมาณเหมือนอารมณ์ว่า ให้คุณนั้นน่ะตอบคำถามตนเอง คือถามภายในว่าตนเองต้องการอะไร แล้วก็นำสิ่งนั้นออกมา และสิ่งรอบข้างรอบกายก็จะน้อมรับ จงถามภายในของตนเองว่าตนเองต้องการอะไร และสิ่งรอบข้างก็จะน้อมรับ แล้วก็เอื้ออำนวยให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น กระตุ้นทำให้คุณนั้นได้ตื่นรู้ และก็ได้สัมผัส ถึงอารมณ์ที่คุณนั้นได้มี แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตนเองและปรับ เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไพ่ Major กำลังจะมาบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ Ace of Cups นะคะ ได้ The Moon Six of Cups แล้วก็ Three of Pentacles Ace of Wands แล้วก็ Four of Swords นะคะ แล้วก็ Ace of Wands Seven of Wands Seven of Swords แล้วก็ King of Cups แล้วก็ The Hierophant Ace of Cups ในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึงการจากไป การพลัดพราก การเลิกลา การเกิดขึ้น แล้วก็มีการเหมือนกับ move on จากความคิด ความรู้สึกออกจากความสัมพันธ์ เหมือนคุณดึงความคิดความรู้สึก ออกจากความสัมพันธ์ แต่ก่อนที่คุณนั้นจะดึงออกในตรงนี้คุณได้มีการพูดคุย มีการสื่อสาร มีการกระทบกระทั่งกัน และการสื่อสารในตรงนี้แหละ จึงทำให้คุณนั้นหยุดนิ่ง หรือเกิดการหยุดนิ่งในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นและเดินจากมาหรือ move on ความรู้สึกในตรงนี้ ในบางเคสในบางท่านตัวอาจจะยังไม่มา แต่ว่า ความรู้สึกออกมาแล้วในตรงนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นขอแค่ให้ความรู้สึกของคุณนั้นจงอยู่กับตัวของคุณ และก็พยายามนะ อย่าไปหวาดระแวง อย่าไปวิตกกังวล รู้สึกดีสิ่งไหนทำสิ่งนั้น รู้ว่ามันยากแต่ก็พยายามเถอะนะคะ เพราะว่าเราดูจากตรงนี้แล้วคุณทำได้คุณเก่งนะคะ ขอบคุณค่ะ